น้อง มีสปาเพสโต้ขายปะ
แม่ จะเอาแบบไหน แบบจานใหญ่หรือแบบจานเล็ก
เอาจานใหญ่มาเลย
เอากินคู่กับเนื้อหรือหมูหรือไก่ซูวี
เนื้อก็ได้
เอาสุกมากสุกน้อยๆ
สุกน้อย
สุกน้อยนี่ประมาณ blue rare หรือ medium rare
Medium rare
กินนี่หรือกลับบ้าน
กินนี่
รอแป๊บ
เออ
หมด หมดทุกอย่าง
เอาไอ้เตี้ย แล้วมึงจะถามอะไรเยอะแยะ มีเหี้ยอะไรก็เอามา เสียเวลา
มีแต่สปาโรเซ่วากิว เอาไหม
เอามา
เอาแบบสุกมากหรือสุกน้อย
กูเอาแบบเดิม มึงแค่เปลี่ยนสปาเพสโต้เป็นโรเซ่วากิว เอา medium rare กินที่ร้านเนี่ยแหละ เอาช้อนมาด้วย เข้าใจปะ
แล้วถ้ามันไม่มีส้อมล่ะ
ไม่ต้องแล้ว มึงเอามาแค่สปาโรเซ่เนี่ย เอาอร่อยอร่อย เดี๋ยวถ้าช้อนส้อมไม่มี กูใช้มือแดกแม่ง
ได้แล้ว
เออ คือแค่เนี้ย ชิมเส้นก่อนนะไอ้น้อง โชคดีนะเนื้อร้านมึงถูกใจพี่ ไม่งั้นนะเสียเวลาแย่ ร้านมึงอยู่ในซอกซะหายากเลย
แล้วจะเอาเม็ดสีฟ้าหรือเม็ดสีแดง
ผิดเรื่องเลยตี๋